Happy Chinese New Year นะคะ วันนี้เรามาดูดวงของชาวราศีมังกร ในเดือนกุมภาพันธ์67 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูเรื่องงานก่อนนะคะ เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ข้อแรกเลยท่านที่หางานใหม่อยู่นะคะ เดือนนี้ยังไม่มานะคะ ให้รอต่อไปนะคะ ท่านที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็เรียกว่าเดือนนี้เราก็สามารถที่จะประคับประคองในเรื่องงานอยู่ได้นะคะ แต่ว่าถามว่าจะอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ออกจากงานเก่าแล้วไปงานใหม่ดีไหมนะคะอาจารย์ตอบว่าไม่ดีนะคะ เดือนนี้ให้ประคับประคองทำงานที่เดิมไปก่อนเนาะ ยังไม่ใช่เวลานะคะ โอเค ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ เรื่องเงินเดือนนี้นะคะ ก็เรียกว่า มี รายรับเข้ามารายก็จ่ายออกไปนะคะ มันก็ไม่น่ากลัวขนาดที่จะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องการเงินในเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าประคับประคองเรื่องการใช้จ่ายไปได้ด้วยดี นะคะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะ มีเรื่องของความไม่ถูกใจซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะในระหว่างความสัมพันธ์ของท่านทั้งสองเนี่ย จะมีเรื่องการที่ หันหลังคุยกันไม่เข้าใจนะคะ เดือนนี้มีปัญหาระหองระแหงกันค่อนข้าง พอสมควรเหมือนกันนะคะ ประเด็นสำคัญของ ที่มีปัญหากันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่ต่างฝ่ายต่าง มีปัญหากันนะคะ ก็เลยทำให้พานเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ของคนกับคนรักของคุณนะคะ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้นะคะ ดูแล้วก็ ให้ระวังเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะเรื่องของการท่านั่งทำงานนานๆที่ท่านไม่ขยับเลยนะคะ ปวดคอปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ ปวดเข่าปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ลุกจากที่ทำงานนะคะลุกจากโต๊ะทำงานไปเดินผ่อนคลายนะคะแล้วก็มาทำงานอย่าทำงานแช่นานเกินไปนะคะ ต่อมาเรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ ตรุษจีนนี้นะคะ อาจารย์จะแนะนำให้ท่านเนี่ยทำบุญทำทานกับอะไรก็ได้นะคะ อาจจะเป็น ทำทานกับ สัตว์อย่างเช่นหมาแมวอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าท่านอาจจะทำบุญให้กับเด็กยากไร้นะคะ เด็กพิการหรือว่าให้กับ ทำทุนการศึกษาให้เด็กที่ยากจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบริจาคเครื่องเขียนอะไรก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเด็กเนาะ ก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง